ดวงชะตาของชาวราศีมีนในเดือนมกราคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุรักษ์ของชาวราศีมีนคือดาวพฤหัสบดีนะครับการที่ดาวพฤหัสบดีของคุณนั้นนะครับโคจรเข้าไปได้ตำแหน่งราชาโชคอยู่ณเรือนกดุมภะนับได้ว่าตัวของชาวราศีมีนเองถือว่าเป็นจุดจังหวะที่คุณจะหาเงินได้คล่องหาเงินได้เก่งและก็หาเงินได้จำนวนมากกันเลยทีเดียวเพราะถือว่าติดตำแหน่งที่ดีอย่างราชาโชคนั่นเอง โดยเฉพาะสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือพฤหัสนะครับกำลังจะหลุดพ้นจากในเรื่องราวของการโคจรวิปริตหรือพักองศาเกิดขึ้นแล้วสำหรับในเดือนมกราคมนี้เรียกได้ว่าดาวพฤหัสหรือดาวประจำตัวของคุณนั้นโคจรวิปริตเดินถอยหลังหรือโคจรพักองศามาตั้งแต่วันที่ 29 สิงหาคมในปีพุทธศักราช 2566 จนถึงวันที่ 8 มกราคมในปีพุทธศักราช 2567 นี้เรียกได้ว่าพอหลังจากวันที่ 8 มกราคมทุกอย่างก็จะเริ่มถูกคลี่คลายเกิดขึ้นดวงชะตาของคุณจะเริ่มเดินหน้าได้อีกครั้งหนึ่งก่อนหน้านี้นะครับความหมายของคำว่าพักองศาเปรียบเสมือนกับการขับเคลื่อนชีวิตที่เอาแต่ลักษณะที่เรียกว่าถอยหลังถึงแม้เราอยากจะเดินหน้าแค่ไหนเราอยากจะประสบความสำเร็จในการที่อยากจะก้าวหน้าขึ้นแต่มันไม่ได้ตามเป้าแต่มันไม่ได้ตามหวังมันมีแต่ถดถอยมันมีแต่ในเรื่องราวของอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นนั่นเอง ซึ่งผลของดาวพฤหัสที่จะกลับมาเดินดีอีกครั้งในวันที่ 8 มกรานี้นะครับจึงเป็นจุดที่เรียกว่าเป็นจุดที่ดีมากๆในการที่จะทำให้ชีวิตของชาวราศีมีนจะมีความก้าวหน้าอย่างแท้จริงจะมีเกณฑ์การเติบโตขึ้นพัฒนาในชีวิตมากขึ้นแล้วก็จะสามารถได้สุขสมหวังตามเป้าหมายกับคุณได้สักที ก่อนหน้านี้เหมือนที่บอกไปแล้วครับดาวประจำตัวเดินเสียมาตลอดระยะเวลา 132 วันสักขนาดนั้นมันก็เลยทำให้ชีวิตเองขับเคลื่อนชีวิตได้ลำบากขับเคลื่อนไปข้างหน้าแต่สุดท้ายไม่ถึงเป้ากับเขาสักทีนั่นเองแต่จากนี้ไปทุกอย่างก็จะราบรื่นแล้วก็เดินไปตามเกมของชีวิตคุณแล้วนั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของชาวราศีมีนกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการงานของชาวราศีมีนก็คือดาวพฤหัสเช่นเดียวกันพูดง่ายๆก็คือดาวพฤหัสจะมาจากเป็นตัวแทน2ภพเรือนก็คือภพจากตนุลักษ์ก็คือตนุลักษ์ของชาวราศีมีนนั่นเองแล้วก็อีกภพเรือนหนึ่งก็คือมาจากภพการงานหรือกัมมะซึ่งถือว่าเป็นอิทธิพลจากภพเรือนของงานซึ่งกลายเป็นที่เรียกว่าพฤหัสเป็นทั้งตัวแทนของงานและก็เป็นทั้งตัวแทนของดาวประจำตัวฉะนั้นอิทธิพลของการที่ดาวพฤหัสโคจรเสียเท่ากับว่ามันกระทบไปทั้งสองเรื่องราวกันเลยทีเดียวก็คือเรื่องราวของตัวตนของคุณและก็เรื่องราวของการงานของคุณเช่นเดียวกัน เหมือนที่บอกไปนั่นแหละครับว่าการงานของคุณจะต้องเกิดในลักษณะที่สะดุดติดขัดหรือการงานไม่มีความก้าวหน้าเกิดขึ้นเพราะดวงดาวพฤหัสโคจรเสียมาเป็นระยะเวลานานตั้งแต่ในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ทำให้นะครับในชีวิตของชาวราศีมีนนั้น จะต้องเจอเกี่ยวกับในเรื่องราวของขวากหนามแล้วก็การต่อสู้ แล้วก็เป็นลักษณะของการที่เรียกว่าชีวิตทำยังไงก็แล้วแต่แต่มักจะเดินต่อในลักษณะที่ก้าวหน้าขึ้นได้ยากเสียเหลือเกินนั่นเอง แต่จากนี้ไปนับตั้งแต่วันที่ 8 มกราคมทุกอย่างก็จะเริ่มลงล็อกลงรอยมากขึ้นกว่าเดิม ยิ่งพอมาดูกันในเรือนของการงานของคุณนั้น ปรากฏว่านะครับดาวอังคารเข้ามาอยู่ในเรือนงาน อังคารมาจากภพเรือนของกดุมภะฉะนั้นการที่ดาวกดุมภะนะครับมาโคจรอยู่ในเรือนงาน ขณะที่ดาวเจ้าเรือนงาน มาโคจรไปอยู่ในเรือนกดุมภะหรือเรือนการเงินของคุณ เขาเรียกได้ว่าได้จุดตำแหน่งที่เรียกว่าเป็นเกษตราธิบดีสลับเรือนกัน ฉะนั้นการสลับเรือนแบบนี้ก่อเกิดเป็นอนุเกษตรเกิดขึ้น ทำให้อิทธิพลของดวงดาวทั้งสองมีความแข็งแรงเกิดขึ้นอย่างมั่นคงเลย ส่งผลทำให้นะครับในเรื่องราวของการงานของคุณนั้น จะเป็นจุดที่เรียกว่าประสบความสำเร็จได้ดีมากๆ และเช่นเดียวกันกับการเงินของคุณก็ประสบความสำเร็จได้สุดยอดเช่นเดียวกัน เรียกได้ว่าทุกๆการลงทุนเกี่ยวกับการงานจะส่งผลลัพธ์ในเรื่องราวของการเงินเกิดขึ้น หรือทุกๆการลงทุนจะไม่เสียแรงเปล่านั่นเอง จึงส่งผลทำให้นะครับในเรื่องราวการงานของคุณจะเป็นการงานที่ดี และก็สำเร็จตลอดทั้งเดือนกันเลยทีเดียว ยิ่งจังหวะนะครับที่ดาวพุธเองก็ย้ายเข้ามาสู่ในเรือนกัมมะหรือการงาน และดาวศุกร์เองก็ย้ายเข้ามาสู่ในเรือนของการงาน เท่ากับว่าการงานของชาวราศีมีนเองในเดือนนี้นั้นมีความโดดเด่น มีการพัฒนา มีเรื่องราวของการเติบโตขึ้น หรือถ้าเกิดใครทำธุรกิจส่วนตัว เรียกได้ว่าชีวิตการงานของคุณจะต้องเจอกับลูกค้าห้อมล้อมคุณเต็มไปหมด หรือเรียกว่ามีลูกค้ามากมายเยอะแยะกันเลยทีเดียวครับทำให้ธุรกิจของคุณเติบโตขึ้นอย่างมากกันเลยทีเดียว และก็เป็นผลลัพธ์เหมือนที่บอกไปว่า 8 มกราคมทุกอย่างเรื่องการงานจะเริ่มคลี่คลาย และก็เดินหน้าได้ต่ออีกครั้ง เท่ากับว่าการงานของคุณจะถึงจุดจังหวะที่เรียกว่าจะสามารถสร้างสรรค์ในรูปแบบของเป้าหมายชีวิตที่คุณวางแผนเอาไว้ได้สำเร็จในตามเป้าได้สักทีนั่นเอง ส่งผลทำให้ในเรื่องการงานของคุณในเดือนนี้ ตลอดทั้งเดือนนับว่าเป็นการงานที่เป็นบวก และก็สามารถที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้นะครับ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับก็ต้องบอกว่าในเรื่องราวของดาวประจำตัวด้านการเงินของคุณนั้นก็คือดาวอังคาร แล้วก็เหมือนที่บอกไป ดาวอังคารโคจรไปอยู่ในเรือนของงาน ขณะที่ดาวการงานโคจรมาอยู่ในเรือนของเงิน เขาเรียกว่าเป็นอนุเกษตรหรือเกษตรสลับเรือนกันแบบนี้ ทุกๆการลงทุนจะไม่สูญเปล่า ส่งผลทำให้การเงินของคุณนะครับเพิ่มผลคูณทวีเป็นบวกขึ้นอย่างมากเลยทีเดียว ดาวการเงินคือดาวอังคารของคุณนะครับโคจรเข้าไปสู่ในเรือนธาตุไฟอย่างธนูแบบนี้ เรียกได้ว่าอยู่ในเรือนของคู่สมพล อังคารที่อยู่ณจุดตรงนี้ ยังติดตำแหน่งที่เรียกว่าเป็นอุจจาวิราชอีกด้วยเพราะฉะนั้นความหมายของคำว่าอุจจาวิราชก็คือมีลักษณะของเงินใหญ่เงินเยอะเงินมากเกิดขึ้นกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันยิ่งจังหวะที่เรียกว่าพฤหัสเองก็มาอยู่ในเรือนของเงินแบบนี้พระเกตเองก็มาอยู่ในเรือนการเงินแบบนี้ก็ยิ่งจะเป็นตัวกระตุ้นหรือตัวส่งเสริมทำให้การเงินของคุณก่อเกิดในเรื่องราวของการเติบโตขึ้นแบบพลิกผันกันเลยทีเดียวก็ว่าได้ทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นก็ลุ้นได้ครับกับเงินก้อนใหญ่เงินก้อนโตเงินที่คาดหวังกับเงินที่คาดเกณฑ์เอาไว้หรือเงินแห่งความช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างจะลงล็อกจะลงผลกับในสิ่งที่คุณปรารถนาหรือในจุดที่คุณต้องการเกิดขึ้นได้นั่นเอง ทำให้การเงินของคุณในเดือนนี้ก็นับว่าเป็นการเงินที่เป็นทิศทางที่ดีแล้วก็เป็นทิศทางที่จะส่งเสริมชีวิตที่จะส่งผลลัพธ์ในการลงหลักปักฐานสร้างสรรค์ความมั่นคงให้ก่อตัวขึ้นมาได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ในรูปแบบของการที่เรียกว่าราหูกุมตัวของคุณแบบนี้ก็จะเป็นลักษณะของการเงินที่หามาได้เยอะหามาได้มากแต่สุดท้ายรายจ่ายก็เยอะเช่นเดียวกัน ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องราวของการควบคุมรายจ่ายให้ดีราหูที่มาก่อกุมตัวจะก่อเกิดกิเลสก่อเกิดตัณหาได้ง่ายทำให้คุณเองก็จะเป็นลักษณะที่เรียกว่าใช้จ่ายเงินอย่างฟุ้งเฟ้อใช้จ่ายเงินอย่างฟุ่มเฟือยหรือจะมีคนเอารัดเอาเปรียบคุณเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นจังหวะในช่วงเวลานี้นะครับก็ต้องเตือนกันว่าคุณห้ามให้ใครหยิบยืมในช่วงจังหวะที่ราหูกุมตัวคุณถ้าเกิดให้ใครหยิบยืมบอกได้เลยว่าเงินคุณไม่ได้คืนแน่นอนฉะนั้นต้องเบรกเอาไว้นะครับอย่าไปช่วยเหลือใครโดยใช่เรื่องโดยใช่เหตุเพราะมันจะทำให้คุณเองจะผิดพลาดเกี่ยวกับการเชื่อคนหรือกับการถูกหลอกลวงในเรื่องราวของการเงินก่อขึ้นมาได้ด้วยเช่นเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นถือว่าโดยภาพรวมแล้วถ้าเกิดคุณมีสติในด้านการเงินดีทุกอย่างจะทำให้คุณก่อเกิดความสำเร็จการเงินจะเพิ่มผลคูณทวีขึ้นมาเป็นเท่าตัวก็ว่าได้นั่นเอง ทำให้ชาวราศีมีนเองนะครับสำหรับในเดือนมกราคมนี้จึงนับได้ว่าเป็นเดือนที่ลงตัวมากๆไม่ว่าจะเป็นการงานของคุณหรือการเงินของคุณนั่นเอง เมื่อการงานดีแล้วการเงินดีแล้วมาดูกันต่อดีกว่านะครับว่าในเรื่องความรักของคุณจะดีด้วยหรือเปล่าต้องบอกว่านะครับดาวความรักของคุณคือดาวพุธพุธก่อนหน้านี้โคจรก็ไปสู่ในเรือนพิจิกพิจิกซึ่งถือว่าเป็นภพเรือนของสุภะเพราะฉะนั้นความหมายของคำว่าปัตตนิอยู่เรือนสุภะก็คือความหมายของความสำเร็จฉะนั้นถ้าเกิดใครนะครับคาดหวังความสำเร็จเกิดขึ้นเกี่ยวกับคู่ครองเกี่ยวกับการพัฒนาความสัมพันธ์ทุกสิ่งทุกอย่างจะก่อตัวขึ้นมาให้คุณได้เติบโตให้คุณพัฒนาขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณนั้นมีการเติบโตมีการพัฒนาขึ้นนั่นเอง ยิ่งถ้าเกิดใครโสดอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นจุดจังหวะที่ดีเลยทีเดียวที่คุณจะได้เจอกับการที่เรียกว่าสละโสดกับเขาได้เพราะคุณเองก็อาจจะได้เจอกับใครบางคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณได้ ถึงแม้คนที่เข้ามาอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงว่าจะเป็นจุดมั่นคงหรือเปล่าหรือเป็นคนดีจริงหรือเปล่าก็ตามแต่มันก็จะทำให้คุณเองก็เกิดความกระชุ่มกระชวยเกิดขึ้นได้นั่นเอง เพราะว่าจุดที่เตือนกันก็คืออิทธิพลของพระราหูการที่ราหูมากุมตัวของคุณนะครับมันก็จะทำให้จิตใจของคุณมืดบอดได้หรือไม่เห็นในเรื่องราวของการถูกหลอกลวงได้อยู่เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นความรักต้องพิเคราะห์หรือพิจารณานานๆนิดนึงดูกันยาวๆกันสักหน่อยอย่ารีบเร่งตัดสินใจไม่เช่นนั้นคุณก็อาจจะเป็นเกณฑ์การที่ตัดสินใจผิดพลาดกับเขาได้อยู่เช่นเดียวกัน ดาวราหูอยู่กับตัวเขาเรียกว่าทำให้คุณลุ่มหลงง่ายทำให้คุณนะครับมองข้ามกับในเรื่องราวของความเป็นจุดเสียของคนคนนั้นได้ง่ายและสุดท้ายก็อาจจะเลือกเสียไปเลยก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นต้องวิเคราะห์และพินิจพิจารณานานๆนิดนึงจุดจังหวะในช่วงนี้ไม่เกิดหรอกครับเพราะจังหวะในเรื่องราวของคู่ครองยังเดินได้ดีแต่ถ้าเกิดจุดจังหวะที่น่ากลัวก็คือจังหวะที่ดาวพุธเดินเสียโดยเฉพาะจังหวะที่ดาวพุธเดินมากุมชะตาแล้วก็ทับกับ8พวกตรงเหล่านี้เนี่ยจะก่อเกิดปัญหาเกิดขึ้นนั่นเอง ฉะนั้นช่วงเวลานี้เลือกคู่ได้ครับยังเป็นคู่ที่ดีกับคุณอยู่เพราะจังหวะดาวพุธหรือดาวประจำตัวด้านความรักยังอยู่ในจุดที่ดีนั่นเอง ซึ่งดาวประจำตัวด้านความรักหรือปัตตนิจะมีเกณฑ์การโยกย้ายเกิดขึ้นในวันที่9ฉะนั้นวันที่9ของคุณก็ยังอยู่ในจุดที่ดีอยู่อีก เพราะภพตรงนี้ยังเป็นภพกรรมะหรือภพการงานก็ยังขับเคลื่อนชีวิตในการลงทุนหรือในเรื่องราวของธุรกิจร่วมกับความรักก็ยังเป็นบวกอยู่นั่นเอง ส่งผลทำให้นะครับถือว่าจุดชีวิตของความรักของคุณในเดือนมกราคมนี้ยังเป็นความรักที่ดีและก็ประสบความสำเร็จก่อตัวขึ้นมาแต่เพียงแค่ว่าจะต้องมีสติกับมันนิดนึงจะต้องพิเคราะห์พิจารณาดีๆก่อนไม่งั้นคุณก็อาจจะเลือกคู่ผิดเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีมีนในเดือนมกราคมนี้ต้องบอกว่าในเดือนมกราคมนี้ของชาวราศีมีนนั้นถือว่าเป็นเดือนที่ชาวราศีมีนเองจะได้พบเจอกับเรื่องราวที่ดีที่บวกที่สำเร็จอย่างเต็มที่กันเลยทีเดียวโดยเฉพาะจังหวะชีวิตของคุณนับตั้งแต่วันที่8มกราคมเมื่อจุดจังหวะที่ดาวพฤหัสจะปลดล็อกสักทีจากการที่เดินพักองศามายาวนานตั้งแต่ในเดือนสิงหาคมปีที่แล้วนะครับแล้วก็จะถูกปลดปล่อยในวันที่8นะครับมกราคมนั่นเองทำให้ชีวิตของชาวราศีมีนจะขับเคลื่อนก้าวหน้าขึ้นดีขึ้นเป็นบวกขึ้นสำเร็จได้ตามเป้าหมายมากขึ้นนั่นเอง ทำให้ทุกๆเรื่องราวของชีวิตคุณไม่ว่าจะเป็นการงานไม่ว่าจะเป็นการเงินหรือรวมถึงในเรื่องของความรักมักจะเป็นจุดที่ลงตัวและก็ประสบความสำเร็จก่อตัวขึ้นมาได้นั่นเอง ส่งผลทำให้ในเดือนมกราคมนี้นับได้ว่าเป็นเดือนที่ชาวราศีมีนจะตั้งหลักตั้งตัวกับเขาได้แล้วนั่นเอง แล้วมาพบกันใหม่ ในเดือนหน้านะครับ คำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมี3ปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับ ปัจจัยข้อที่ 1 คือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่2นะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่ 3 คือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและ3สิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ